สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน เป้ย ปานวาดเปิดใจถึงสาเหตุเลิกสามีเรียกได้ว่าดาราสาวได้หวนกลับมารับงานในวงการบันเทิงอีกครั้งก็ปังเหมือนเดิมอย่างคุณแม่บุตรสองเป้ย ปานวาดโดยที่ผ่านมาตั้งแต่เธอเดินเข้าวงการบันเทิงก็เจอประเด็นพูดถึงต่างๆแต่เธอก็ขอก้าวข้ามทุกประเด็นพูดถึงโฟกัสครอบครัวโฟกัสความสุขของบุตรทั้งสองทำงานต่อไปล่าสุดเธอออกมาเปิดใจพูดเรื่องครอบครัวเก็บอาการไม่อยู่กับวันบันเทิงทอล์กที่มีบางช่วงบางตอนถามถึงปัญหาสามีภรรยาที่มนุษย์ภรรยาไม่โอเคเธอเผยว่าเวลาเจอปัญหาก็ถามว่าเรามีข้อบกพร่องอะไรหรือไม่เมื่อถูกถามถึงจุดเลิกกันของสามีภรรยาว่าเคยคิดไหมว่าจะไปต่อหรือพอแค่นี้คิดยังไงตอนนั้นเป้ยเผยว่าก็มีจุดที่เหนื่อยและอดทนมากๆทั้งตัวเองและสามีอาจจะมีจุดที่ต้องเลือกว่าไปต่อหรือพอแค่นี้เคยเจอปัญหานี้ก็มานั่งทบทวนเพราะตอนนั้นเธอก็พร้อมหยุดเพราะรู้สึกว่าถ้าเราไปก็ไม่ต้องมาถูกใครมาทำเราไม่ต้องเก็บอาการไม่อยู่แต่ถ้าแค่เราคนเดียวก็ไม่เป็นไรแต่ดันมีบุตรทั้งสองคนซึ่งต้องมานั่งชั่งน้ำหนักถ้าดี แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ดี ยี่สิบ อันนี้ก็โอเคนะก็มองว่าสามารถจะแก้ไปได้ต่อทุกอย่างต้องมีคำตอบไม่ฝืนบางอย่างแม่ก็แก้ไม่ได้ต้องมีคุณพ่อช่วยรู้ว่าบุตรชายอย่างน้องโปรดมีพ่อเป็นฮีโร่เขาจะทำตามคุณพ่อทุกอย่างซึ่งตรงนั้นอะเราทำไม่ได้ก็ดีกว่าถ้าเกิดว่าครบพร้อมสมบูรณ์แบบมองข้ามบางอย่างลดทิฐิลงมาอย่ายึดแต่เราเวลาเจอปัญหาเข้ามาอย่าเอาช่วงเวลานั้นตัดสินน้องโปรดก็รู้ปัญหาให้เขารู้แต่ก็อธิบายให้เขาฟังดีกว่าไปได้ยินจากปากคนอื่นข้อความจากแม่ถึงบุตรชีวิตเป้ยไม่ได้หวังอะไรเลยหวังแค่บุตรสองคนมีความสุขกับการใช้ชีวิตโปรดเขาจะชอบเป็นห่วงเป้ยก็ไม่ต้องเป็นห่วงแม่เลยเล่นให้มีความสุขที่สุดอยากทำอะไรทำให้เต็มที่ที่สุดจะคอย support และอยู่ข้างๆไม่ว่าจะเหนื่อยแค่ไหนขอให้บุตรมีความสุขแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องทำให้ถูกอย่าเป็นคนไม่ดีนี่คือสิ่งที่เราหวังท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูครับขอขอบคุณข้อมูลจากเวรีนิวส์ออนไลน์ขอบคุณครับ